ก่อตะบึงรถเล็กบักเก็ตก่อตะบึง ก่อตะบึงรถรักคุณเขาต่อกระบึง ใช้น้ำมันยังเจ๊กี้ ไปเราไปก่อตะบึงกันดีกว่าแจ็คกี้ ก่อตะบึงรถรักคุณเขาก่อตะบึง ก่อตะบึงรถร็อกบักเก็ตก่อตะบึง แต่ว่ารถมันดืดจังแจ็คกี้เออมันต้องใส่ไปก็ได้ปะ ไฟหรือใส่ต้องใส่ ยังไม่เห็นมันจำเป็นอะไรเลยนะ แบบบาแจ็คกี้เราไปก่อตะบึงกันดีกว่าแต่มันจะเจอไหมเนี่ยแจ็คกี้ ปืนพกอะอยากอยากได้เหมือนกันมึงเคยเห็นหมายิงปืนไหม แจ็คกี้ แหมเราไปถึงสามพันเลยแจ็คกี้ เราต้องไปถึงสามพันได้ได้แจ็คกี้ เฮ้ย ปืนใหญ่อาร์มตองเจ็ดโค เอ่ออะไรวะ มันคือปืนใหญ่อาร์มตองไซโคเจ็ดอาร์มตองเนี่ยล่ะแจ็คกี้ เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ปิดประตูไหมเราต้องปิดประตูเออเรามาถึงกิโลหนึ่งพันกันแล้วแจ็คกี้ ระหว่างนี้เราร้องเพลงรถเราร้องเพลงแบ็คแมนกันดีกว่าแจ็คกี้ ได้โปรดเรียกฉันว่าอัศวิน รัตติกาลเออเเงา หน่วยงาน เหตุการณ์สั่นสะเทือนนี่มันสมจริงเอ้ยเอ้ยหยุดสักทีแจ็คกี้ หยุดแล้วเอ้ยเราไปร้านลุงไหมร้านลุงมันมีอะไรแจ็คกี้ ลุงแดง โอ้กูกำลังว่าจะเรียกลุงพลแต่โอเคลุงแดงก็โอเค แล้วลุงแดงเขาขายอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูสิ โอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ยลุงแดง ไอ้เหี้ยลุงแดงไม่ขายขวานขาย อาร์ พี จี ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยลุงแดง ต้องขโมยขโมยของยังไงเนี่ยเราเราต้องดึงออกไปใช่ไหม ไหนกูขอลองดิ ไม่เราก็ซื้ออะไรเล็กไปดิแจ็คกี้ซื้อขวานอะไรเงี้ยไป อ๋อคือเราถ้าเราหยิบของออกไปจากนอกเส้นนี่คือเราตายเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราขึ้นรถไม่ทันเหรอ เออโอ้ลุงโคตรโหดเลยลุงลุงแดง ไหนดูสิลุงแดง โอ้ เริ่มรู้จักบาพูดได้เป็นลุงแดงอืม โอ้ได้อะไรเนี่ย ไหนมันยิงได้ไหมเพื่อน ได้ปืนใหญ่อาร์มตอง เจ็ด ไซโคเอสอาร์มตอง เอ้ยเราเอาขวานไปได้ไหม เราหยิบหยิบขวานไปเพื่อ ได้ ไม่เราหยิบขวานไปไปขายไปซื้อ น้ำมันแค่นี้เหรอแจ็คกี้เราไปหิวเล่นๆเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งลุงแดงโหดแต่ว่าไปหยิบแก๊สเด็กมายิง เออเราเรามาหิวเล่นๆเนี่ย มาแบบไม่มีตังค์ด้วยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแจ็คกี้เราไม่รู้เลยแจ็คกี้โอ้มันมืดเลยแจ็คกี้ เอ้ยเลยบาราเวอายู เฮ้ยแล้วมือกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ภาพสวยจังเลยแจ็คกี้ ดูด้านสิ โอ้ โอ้แต่แหลกเลย อาจจะแหลกเพราะมึงขับก็ได้โอ้พระเจ้า สวยจังเลยอ่ะ เหมือนเหมือนมีคนเอาภาพมาแปะบนฟ้าเลยเพื่อน มึงดูดิ ไอ้เหี้ยแล้วแมงดาวก็ไม่ขยับด้วยไอ้เหี้ยมันโคตรสมจริง เหลือเท่าไหร่นะน้ำมันแจ็คกี้ ใช่แจ็คกี้ตอนนี้ เกินครึ่งหลอดแล้วครึ่งของครึ่งหลอดแล้วตอนเนี้ยไอ้ต้องเสี่ยงแล้วใช่ไหมแจ็คกี้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแจ็คกี้เอ้ย คือทางลาดยางมีแจ็คกี้ใจเย็นแต่เราน่าจะตายเลยแจ็คกี้ดูบ้านนั่นสิความอันตรายรู้สึกได้แจ็คกี้ มันอาจจะมีแวมไพร์นะแจ็คกี้ แวมไพร์มันอาจจะมากัดตูดดูก็ได้ เฮ้ยมันมีรถรถเที่ยอะไรน่ะเอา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  เอา เชี่ยอะไรวะน่ะ What the fuck เหี้ยไม่ตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย อะไรแจ็คกี้ แป๊บนึงแป๊บนึง ตอนนี้มันไม่มันไม่สนใจกูแล้วซอมบี้อะแจ็คกี้กูกำลังวิ่ง กูหิวด้วย มีอาหารไหมแจ็คกี้ แจ็คกี้เรามีอาหารไหมโอ้โด ไม่ หมาไม่ได้แดกเฮ้ยอะไรน่ะกระเทียมเหรอแจ็คกี้เปิดประตูดิ กูจะกินกระเทียมแจ็คกี้เอา แป๊บนึงกูจะกินกระเทียม ไอ้เหี้ยแม่งพกระเบิดไว้หลังรถ รถคันนี้แม่งปลอดภัยสุดๆไปเลย สมแล้วที่เป็น ก่อตะบึงรถเด็กบักเก็ตก่อตะบึง ก่อตะบึงรถเด็กคุณเขาก่อตะบึง เหี้ยไปโคตรเหี้ยเลยแจ็คกี้กูหันไปหลังรถแล้วกูเจอระเบิดแล้วเมื่อกี้ได้เหี้ยอะไรแจ็คกี้กูเห็นรถเหี้ยอะไรไม่รู้พุ่งชนรถเราเดี๋ยวรถมันก็เหมือนรถเราเป๊ะเลยแจ็คกี้ แค่จะสนิมไม่ไม่เหมือน รถเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แจ็คกี้